วันนี้เราจะมาทำเมนูต้มยำกุ้งกันค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะมาเตรียมเครื่องต้มยำกุ้งกันค่ะ ให้เรานำเห็ดที่เราได้ซื้อมามาทำความสะอาดก่อนนะคะ ก็คือเห็ดที่เราซื้อมาค่ะ มันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็ให้เราเอามาเกลี่ยๆเอาสีดำออกให้หมดก่อน แล้วก็ แช่น้ำ ล้างน้ำทำความสะอาด หลังจากทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรานำเห็ดมาหั่น ให้สวยงาม ก็อันนี้จะเป็นวิธีการหั่นเห็ดนะคะ ซึ่งไม่ยากเลย เพื่อนๆทำตามได้เลย เข้าครัวใหม่ครั้งแรกก็สามารถหั่นแบบนี้ได้เลยค่ะ ถัดมาเราจะมาเตรียม ตะไคร้กันค่ะ ก็วิธีการหั่นตะไคร้นะคะ ก็ดูตามได้เลยค่ะ ก็คือตัด หัวตะไคร้ก่อน แล้วก็ตัดข้างบนใบมัน แล้วก็ แกะเปลือกที่ไม่สวยงาม แล้วก็ไปล้างน้ำค่ะ ล้างน้ำให้สะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาทำขั้นตอนการหั่นตะไคร้กันค่ะ ก็ให้ตัดตามแนวเฉียงแบบนี้นะคะ ก็หั่นไปเรื่อยๆค่ะ กะขนาดให้ดีๆค่ะ ถัดไปเราจะมาเตรียมหอมแดงกันค่ะ อันนี้จะเป็นวิธีการปอกเปลือกหอมแดงนะคะ เพื่อนๆสามารถดูและทำตามได้เลยค่ะ หลังจากปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วให้นำไปล้างน้ำค่ะ ล้างให้สะอาดแล้วเดี๋ยวเราจะมาซอยหอมแดงกันค่ะ วิธีการซอยนะคะ คืออันดับแรกก็ให้เราหั่น ครึ่งก่อนแล้วก็ซอยค่ะ สามารถดูและทำตามได้เลยค่ะ ก็หั่นไปเรื่อยๆค่ะ จนครบทุกอัน ถ้าสมมติว่าหัวใหญ่อะค่ะ ก็หั่นครึ่งก่อน แต่ว่าถ้าหัวเล็กก็คือสามารถซอยได้ไปเลยนะคะ พอซอยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เรา ทุบๆให้มันแหลกนิดนึงค่ะ ถัดมาเรามาทำความสะอาดข่ากันค่ะ ข่าที่เราใช้จะเป็นข่าแก่นะคะ ซึ่งข่าแก่จะดีกว่าข่าอ่อนตรงที่มันจะให้กลิ่นหอมมากกว่าค่ะ หลังจากเราทำความสะอาดข่าเรียบร้อยแล้ว เราจะมาหั่นข่ากันค่ะ นี่คือวิธีการหั่นข่านะคะ ก็ต้องระวังนิ้วนิดนึงนะคะ ท่ายากเลยเนี่ย ถัดมาเราจะมาเตรียมผักกะหล่ำกันค่ะ ก็อันนี้จะหั่นมาเสี้ยวหนึ่งของหัวกะหล่ำนะคะ นี่คือตัดส่วนที่ไม่สวยทิ้ง จากนั้นเรามาดูวิธีการหั่นกะหล่ำกันค่ะ นี่คือวิธีการหั่นกะหล่ำนะคะ หลังจากเราหั่นกะหล่ำเรียบร้อยแล้ว ให้เรานำกะหล่ำมาล้างให้สะอาดอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วทำการสะเด็ดน้ำพักใส่จานไว้ค่ะ จากนั้นเราจะมาเตรียมพริกกันค่ะ อันดับแรกให้เราเอาเมล็ดออกค่ะ คือเรา ไม่ชอบเมล็ดของพริกนะคะ ถ้าใครชอบก็ไม่ต้องเอาออกก็ได้ค่ะ ถัดมาเราจะมาซอยพริกค่ะ สามารถดูและหั่นตามแบบนี้ได้เลยค่ะ ถัดมาเราจะมาทำความสะอาดมะเขือเทศ และการหั่นมะเขือเทศกันค่ะ ก็อันนี้หั่นในส่วนที่ไม่สวยออกนะคะ ก็หั่นผ่าครึ่ง แล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นแว่นค่ะ ถัดมา จะเป็นผักชีค่ะ ก็ทำความสะอาดผักชีให้เรียบร้อย แล้วเราก็จะเอาผักชีมาหั่น เตรียมไว้ค่ะ ถัดมาเราจะไปเตรียมมะนาวกันค่ะ นี่เราก็หั่นมะนาว หั่นตรงกลางทิ้งนะคะ เป็นพวกเม็ด ต่อมาล้างใบมะกรูดค่ะ หลังจากล้างเสร็จเรียบร้อยให้เรานำใบมะกรูดมาฉีกๆนะคะ อันนี้เป็นกุ้งที่เราได้ทำการแช่แข็งในช่องฟิตไว้ มันก็เลยยังแข็งอยู่ ก็ให้เราเอามา แช่น้ำสักครู่หนึ่งค่ะ มาดูวิธีการแกะกุ้งตัวใหญ่กันค่ะ อันดับแรกค่ะ กุ้งตัวใหญ่มีขาค่ะ ให้เราทำการ แกะขากุ้งให้เรียบร้อยก่อนค่ะ จากนั้นให้เราแกะหัวกุ้งค่ะ แกะตามได้เลยค่ะ ประมาณนี้ ทำการผ่า เอาขี้มันออกค่ะ ตรงหัวกุ้งอะค่ะ มันจะมีแบบปลายแหลมๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ดู แล้วก็เอามันออกเพราะว่าเนี่ยค่ะ ปลายแหลม ให้เอาออกมา ให้เอาออกค่ะ เพราะว่าเวลาเรากินนะคะ ถ้ากินไม่ระวังเงี้ยค่ะ มันจะทิ่มปากเรา มันก็จะมีถุงด้วย ก็เอาถุงออกค่ะ ถุงตรงหัวกุ้ง ถัดมาเราจะมาแกะกุ้งตัวเล็กกันค่ะ ก็แกะหัวกุ้งก่อนค่ะ แล้วก็ขากุ้ง ปอกเปลือกตามลำตัวค่ะ แกะออกให้หมดเลยค่ะ อันนี้เราทำกินเอง เราไม่อยากไปแกะมือเปื้อนตอนกินค่ะ นี่ก็มันก็จะมีตรงหัวกุ้งมันมีถุงก็เอาออกค่ะ ให้เรานำเครื่องที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีตะไคร้หอมแดง ข่า พริก แล้วก็ขากุ้ง เอาไปใส่ในน้ำและตั้งเตาต้มค่ะ ต้มจนน้ำเดือด ก็ให้เรานำเห็ดที่เราได้เตรียมไว้ค่ะ เอามาใส่ลงไปในน้ำค่ะ จากนั้นใส่ใบมะกรูดตามลงไปค่ะ จากนั้นให้เรานำผักที่เราได้เตรียมเอาไว้มาค่ะ ก็มีมะเขือเทศใส่ลงไปค่ะ แล้วก็เอากะหล่ำใส่ลงไปค่ะ ที่เราใส่มะเขือเทศกับกะหล่ำอะค่ะ เพราะว่าเราอยากให้น้ำซุปมีความหวานจากผักค่ะ เราเลยได้ใส่สองอย่างนี้ ให้เราทำการคนค่ะ เพราะว่ามันจะได้สุกให้ทั่วถึงค่ะ จากนั้นให้เรานำกุ้งที่เราได้เตรียมเอาไว้แล้ว เอามาใส่ลงหม้อต้มค่ะ ที่เราใส่กุ้งเยอะเพราะว่าเราต้องการมันจากหัวกุ้งค่ะ ทำให้น้ำซุปของเราเนี่ยค่ะ มันจะมีมันลอยขึ้นมา เราต้องการอย่างนั้นค่ะ เพราะว่าล็อตเนี้ยค่ะ ที่เราซื้อเหมือนหัวกุ้งของกุ้งแม่น้ำค่ะ มันไม่ค่อยมีมันเท่าไหร่ เราเลยต้องใส่ตัวเล็กเพิ่มให้แบบมันเยอะขึ้นค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาปรุงรส ใส่น้ำพริกเผาลงไป ตามด้วยน้ำปลา แล้วแต่ชอบเลยค่ะว่าจะใส่เยอะน้อยขนาดไหน จากนั้นทำการคนให้เข้ากันค่ะ แล้วใส่ผักชีค่ะ ถัดมาให้เราปิดเตานะคะ แล้วก็ทำการคนค่ะ จากนั้น สิ่งที่สำคัญ ที่ขาดไม่ได้ก็คือความเปรี้ยวนั่นเองค่ะ ให้เราบีบมะนาวลงไปค่ะ ที่เราต้องปิดเตานั้นเพราะว่าถ้าเราเปิดเตาแล้วบีบมะนาวลงไปค่ะ รสชาติมันจะ อาจจะมีรสขมได้ค่ะ เราเลยต้องปิดเตาก่อนแล้วค่อยบีบมะนาวลงไป อันนี้เป็นเคล็ดลับนะคะ มะนาวมันจะได้ออกความเปรี้ยวออกมาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต้มยำกุ้งสูตรบ้านเรา สำหรับใครที่เพิ่งมารับชม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทางช่องต่อไปค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมตอนต่อไปค่ะ